สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในช่วงนี้ เที่ยงครับพี่น้องครับ พ้อกันในช่วงเที่ยง หาหม้องนอนพี่น้อง
พ่อเลยอยากพ่อ
พ้อหยัง
พ่อกันนี่ละ
เด้ โอ้วันนี้แดดขนาดพี่น้องแดดจ้าขนาดเลย
เจอเลย
ออกหนีจากฮ่มบ่ได้
เจอกันเลย
เจอกันเลย
เนี่ย เจอเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย เจอกัน
เจอกันเลย
เออ
มานี่
เอาตัว
ลองมึงกันเลยตัว
โอ้แก้วตัวนี้
แก้วหลายดิ
แก้วรอบ
อืม อือ การ มื้อนี้ก็งาน งานเจ้าภาพอีกครับพี่น้องครับมื้อนี้ งานฟรีพี่น้องงานฟรี
นี่เลย
อืมอย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกันพี่น้อง ทางเอามื้อนี้เฮาอยู่ไส มื้อนี้อยู่ไสนี่
คือปลาติ๋ว
ป่าติ้วบ่ จุป่าติ้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
ต้มไก่นี่บ่ได้หาใส่กระถางยากใส่ใบติ้วอย่าง
อืมเนาะ ใส่ยอดติ้วแม่นบ่ โอ้ จังหวัดยโสธรบ่ ยโสธร ไม่ใช่สิกางเต็นท์มื้อนี้ ไปกับห่มนี่เลย ถ้าเราบ่กะถ้าบ่ถึงกลางๆอยู่พู้นข้างๆรถ ใกล้ๆ โอ้ยไง เอารถคันนี้คือแล่นง่ายกว่าหมู่ ลุกไปไสก็บ่ได้พี่น้องมันแดดหลาย แดดไหม้ เดี๋ยวผิวสิดำสิคล้ำ ผิวสิบ่ดี
อืม
<laughs> ย้านผิวเสียมันนะ
มาหน่อยเสียใส่ดี เสียใส่ พ่อเป็นน้อง
อืม
เอาสูตรใจนั่นบ่แม่นหยังเดะแผนการอันชั่วร้ายของหล่อนเดะหั้น
อืม
ที่จริงน่ะอยากหยอกเขาเองแต่ว่า
เออ โอ้ใช้มือ
หล่นใส่
ใช้มือที่สองมันเถอะ
บีบพ่อย
แม่น
ใช้มือที่สองไป
แผนการอันสกปรกเดะหั้น
เออ
มีการชั่วร้าย
นี่
ใช้มือที่สองไปหยอกมันเถอะ
คนผู้นี้ บ่ธรรมดาอยากหยอกเขาเองแต่ว่า
เอาอย่ากินนมมันเหม็น
เออ
บ่กล้า
เหม็นแล้วกินนม เอา
คันหยอกได้ที่ละมือที่ มือที่แรกจั่งค่อยสิเดไป
มันผิด
มันบ่แม่นแล้วกินนมหั้นน่ะ
กินนมมันบ่แม่น มันผิดกู
อย่ามาขายผ้าหน้ารอดปานนั้น
ขายผ้าใครหั้นบ่แก้ผ้า หม้องตั้งเวทีเราคือเหมาะแท้วะ ตั้งใส่ปูนอย่างดี เลือดไทยไม่เคยฉีกขาด ร่มนี่ร่มดีแล้วเย็นดีแล้ว นี่คือบรรยากาศในช่วงเที่ยงบ่ายครับพี่น้องครับ ทีมงานมาฮอด มาถึง หม้องที่เรา ที่เราสิทำการแสดงกันแล้วนะครับ เอามื้อนี้บ้านบ้านหยังก่อนนี่
บ้านกระจายครับ
บ้านกระจาย
ครับ
ตำบลป่า ป่าติ้วบ่
ตำบลตำบลเอี่ยง
พารา
ตำบล
พาราที่
เอี่ยง
แต่อำเภอป่าติ้วแม่นบ่
ครับปาติวปาติว
ป่าติ้วยโสธรครับพี่น้องครับ
เอาวันนี้ขายเสื้อคน กินแล้วก็กินขายเสื้อที่กินข้าวกิน
ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้ว
ตำบลกระจาย บ้านกระจาย ตำบลกระจาย
ขายเสื้อแต่ขายเสื้ออย่าไปกินเหล้าเด้อ
ตำบล อำเภอป่าติ้วพี่น้อง
กินเดี๋ยวนี้เลย
กระจายจังหวัดยโสธร
อ่าพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ โอ้ร้านขายของอยู่ใกล้ตัวนี้ไหม
เป็นนี่จะกินตอนเย็น
นี่แหละนั่นตามโรงเรียนนี่แหละ รอรี อืม อ๋อ ผมยศเปียตองกัน มื้อนี้เป็นงานฟรีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้โอ้สุดยอดเลย งานบ่ได้เสียเงิน มาแล้วพี่น้องอยู่ไกลๆมาโลด
บัดนี้
มาให้กำลังใจเลย
เริ่มมื้ออื่นแต่งานเสียเงินบัดนี้
บ่ของมื้อนี้มื้อนี้ยังฟรีอยู่บ่ ให้มื้อนี้ยังฟรีอยู่พี่น้องฝากมาเบิ่งเอา
เอามาเบิ่งเปล่ามาเบิ่ง
เบิ่งบรรจุไว้บรรจุไว้บรรจุไว้เพราะมื้ออื่นสิเสียเงิน งานปิดวิก พรุ่งนี้งานโอ้อันนี้บอกว่ามีบัตรนะ เริ่มมื้ออื่นบ่ อืม เริ่มซื้อบัตรจองตั๋วมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้บ้านกระจายตำบลกระจายอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร นี่ครับบริเวณงาน โรงเรียนครับพี่น้องครับ สถานโอ้ พอมีประตูใช่ไหมล่ะเดินเดินโรงเรียนล่ะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องไกลๆมื้อนี้งาน สอดแจ้งอีกคือเก่าบ่เป็นงานจ้าง งานฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องมาเลยนะครับ มาให้กำลังใจหลายๆ เอาล้นสนามออกไปเลยบัดเถอะ เมื่อคืนเล่นอยู่อั่น ทางวาปีปทุม พี่น้องก็ให้กำลังใจหลายหลายเมื่อคืนนี้ครับ ล้นสนามไปเลย วาปีสารคามครับพี่น้อง หาสาระคลิปนี้ไว้สนีพรไว้ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นำความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับติดตามกัน ก่อนที่ได้เจอกันพ้อกันอยู่หน้าเวที นี่ มองตั้งเวทีกับลานปูนอย่างดีครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ